บทที่หก พี่ไม่ได้เกรงใจ แต่พี่ไม่อยากสร้างตนเป็นศัตรูกับใคร อย่างที่พี่บอกนี้ พี่สาวชี้แจงเสียงอ่อนโยน เราก็ไม่ได้ไปสร้างตนเป็นศัตรูกับใครนี่คะ เพียงแต่ไม่อยากคบค้าสมาคมด้วยกับคนประเภทนั้น วางตนว่าฉันนี่แหละเป็นผู้ดี แต่ไม่รู้ว่าผู้ดีแบบไหน สงสัยว่าจะเป็นแบบแปดสะแหรกเก้าไม้คาน อ่อนนิชาประกาศให้รู้ว่าไม่ต้องการคบหาสมาคมกับพวกคนเนื้อหอม อรณีส่ายหน้าไปมาช้าๆ เมื่อสบตาภาวัตที่นั่งยิ้มอยู่กับอานนท์ คุณภาวัตทราบไหมคะว่านีดีใจมากที่นี้เป็นเด็กผู้หญิง หากเป็นเด็กผู้ชายอย่างนนท์คงกลุ้มใจตาย พูดกับชายหนุ่มผู้เป็นสามี แล้วก็คอนน้องสาวนิดหนึ่ง กลุ้มใจเรื่องอะไรครับ ภาวัตถาม กลุ้มใจกลัวว่าจะไปเที่ยวชกต่อยกับใครต่อใครเขาไม่เว้นแต่ละวันนะสิคะ ออนนิชาหน้าเปิ่นๆเก้อเก้อ แหม พี่นีพูดอย่างนี้ นี่ก็อายพี่วัดแย่สิคะ ไม่ต้องอายพี่หรอก ในเมื่อพี่เป็นพี่ชายของนี้ ไม่ใช่คนอื่น บอกอย่างสนิทสนม เป็นกันเอง วันนั้นก่อนที่จะกลับ ภาวัตก็ได้พูดกับอานนท์และออนนิชาถึงเรื่องของเขากับอรณี นนท์กับนี้คงรู้แล้วว่า พี่กับพี่นีได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว ครับ ค่ะ วันอาทิตย์นี้ นนท์กับนี้ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ พี่อยากจะชวนไปทำบุญด้วย วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ อานนท์ถาม ภาวัตก้มศีรษะรับ พี่จะมารับตอนเก้าโมง จะได้ทันถวายเพล ครับ ก่อนอื่นพี่อยากจะบอกเธอทั้งสองคนให้เข้าใจว่า ถึงแม้ว่าพี่กับพี่นีจะแต่งงานกันอย่างเงียบๆ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพี่รักพี่สาวของนนท์กับนี้น้อย เพราะถ้าพี่ไม่รัก พี่ก็คงไม่แต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วย ผมทราบครับ พี่ภาวัตรักพี่นีมาก อานนท์บอกเสียงอ่อนโยน รู้ไหมว่าพี่ดีใจมากที่ได้ยินนนท์พูดอย่างนี้ เพราะแสดงว่านนท์เข้าใจเหตุ นนท์เข้าใจพี่ว่าเหตุใดจึงไม่ได้จัดงานแต่งให้ใหญ่โต ทั้งๆที่ฐานะอย่างพี่ทำได้ ทั้งผมและนี้เข้าใจครับ ขอเพียงให้พี่ภาวัตรักพี่นีตลอดไปก็แล้วกัน อานนท์พูดแทนน้องสาว เรื่องนั้นไม่ต้องกลัว พี่กับพี่นีของนนท์ได้ร่วมกันตั้งปณิธานไว้แล้วว่าเราจะรักกันช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆโดยไม่ย่อท้อ จะอดทนกันถึงที่สุด เออ พี่ภาวัตจำคำพูดของพี่ภาวัตไว้ก็แล้วกันค่ะ ออนิชาตัดสินใจพูดขึ้นอย่างขลาดๆหลังจากนั่งฟังอยู่นาน พี่ต้องจำได้แน่เพราะกลัวถูกอัด เย้าอย่างเอ็นดู ออนิชาหัวเราะเก้อๆพี่นีพูดสิพี่ภาวัตแลเห็นนี้เป็นนักเลงใหญ่ ไม่ใช่นักเลงใหญ่ นักเลงโตแต่ตัวเล็กต่างหาก อานนท์เย้าน้องสาว เมื่อภาวัตกลับไปแล้ว อานนท์กับออนิชาก็พากันพูดถึงเขาอย่างชื่นชม ท่าทางพี่ภาวัตเขารักพี่นีมากนะพี่นนท์ ใช่ เขารักพี่นีจริงๆ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่บอกพี่กับนี้ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไร นี่เขาต้องการให้เราสองคนรู้ว่าเขารักพี่สาวของเราจากใจจริง เจ้าพระคุณ ขอให้ความรักของพี่นีกับพี่ภาวัตราบรื่นด้วยเถอะ อุปสรรคที่พี่ภาวัตพูดถึงก็คงเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเขานั่นเอง อานนท์เดา นี้ก็ว่าอย่างนั้น เพราะถึงเขาจะรังเกียจพี่นีตรงที่เป็นแม่ม่ายกับยากจน ออนิชาเห็นด้วยกับพี่ชาย แต่ตกลงพี่ภาวัตกับพี่นีตั้งใจแน่วแน่แล้วแบบนี้ พี่ว่ายังไงยังไงก็จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ในที่สุด นี้ก็ภาวนาขอให้เป็นอย่างที่พี่นนท์ว่า ตอนนี้เราอย่าไปคิดถึงเรื่องที่ที่จะทำให้ไม่สบายใจดีกว่า มานึกถึงแต่ความสุขของพี่นี การที่อานนท์พูดเช่นนี้ ก็เพราะสังเกตเห็นแวววิตกกังวลจากดวงตาของน้องสาว ออนิชาพยักหน้ารับ พร้อมกับผุดลุกขึ้นยืนอย่างว่องไว เดี๋ยวนี้ไปถามพี่นีก่อนค่ะ พรุ่งนี้จะไปทำบุญกัน แล้วจะซื้ออะไรบ้างหรือเปล่า หากยังไงนี้จะไปซื้อให้ พูดจบก็ครึ่งวิ่งครึ่งเดินออกไปพบพี่สาว ซึ่งกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ พี่นีคะ พี่ขอเวลาสักสิบห้านาทีจ้ะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน พี่สาวบอกโดยไม่ยอมเงยหน้าจากกระโปรงที่เย็บอยู่ ซึ่งแสดงว่ากำลังใกล้จะเสร็จ ยังไม่อยากพูดอะไรกับน้องสาว ออนนิชายิ้ม ปิดปากเงียบอย่างรู้ใจ แต่ยังไม่ถึงสิบห้านาทีกระโปรงตัวนั้นก็เสร็จ เหลืออยู่แต่เพียงสอยชายกระโปรง แจ๋ว มาเอากระโปรงไปสอยได้แล้ว อรณีร้องเรียกแจ๋ว แล้วก็หันมายิ้มกับน้องสาว นี้มีอะไรกับพี่เหรอจ๊ะ นี้จะมาถามพี่นีเรื่องที่จะไปซื้อของไปทำบุญพรุ่งนี้นะคะ เห็นว่าพี่ภาวัตจะมารับตอนเก้าโมง เราคงจะต้องซื้อเตรียมไว้ให้เรียบร้อยซะก่อน อรณียิ้มอย่างรักใคร่เอ็นดู เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันสามคนจ้ะ ให้แจ๋วเฝ้าบ้าน พี่หมายถึงนนท์แล้วก็นี้ ต่อจากนั้นสามคนพี่น้องก็พากันออกไปซื้อของ กว่าจะกลับมาก็ สิบเจ็ดนาฬิกา เพราะซื้อของมาหลายอย่าง จึงพากันกลับรถแท็กซี่ นีน่ามองมาจากหน้าต่างเห็นเข้าพอดี จึงลองเรียกให้มารดาดู หม่ามี มาดูอะไรนี่นะคะ คุณเนื้อหอมกระวีกระวาดมาทันที เมื่อเห็นลูกสาวยืนอยู่หน้าต่าง ก็เดาได้ว่าที่จะให้ดูนั้นจะต้องเกี่ยวกับอรณี พวกนั้นไปซื้ออะไรกันมาก็ไม่รู้ค่ะ หอบกันพรุงพรังทีเดียว แถมมารถแท็กซี่ซะด้วย ปกติแล้วเห็นมันหอบของขึ้นรถเมล์กันทั้งนั้น รายงานมารดาเมื่อมายืนอยู่ใกล้ๆ นั่นสิ ซื้ออะไรกันเยอะแยะ เอ นั่นดูเหมือนจะมีดอกบัวด้วย จะว่าซื้อมาบูชาพระก็คงไม่มากอย่างนั้น สงสัยว่าคงจะไปทำบุญอะไรกันที่ไหนกับมังคะ หม่ามี ถ้าจะจริงของลูก สองแม่ลูกยืนดูอยู่กระทั่ง อรณี อานนท์ อรณิชา ตลอดจนแจ๋ว ช่วยกันยกของเข้าไปในบ้านหมดแล้ว จึงได้ผละจากหน้าต่างนั้นมา ทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาตัวยาว อยากรู้จังว่ามันซื้อของไปทำอะไรกันมากมาย ถ้าซื้อไปทำบุญ ทำบุญเนื่องจากอะไร นีน่าพูดขึ้นลอยๆ หม่ามีก็อยากรู้เหมือนกัน ปกติแล้วพวกนั้นมันยาจกจะตายไป ไปไหนก็ขึ้นรถเมล์ ไม่เคยขึ้นรถแท็กซี่ วันนี้ขึ้นแท็กซี่โก้ทีเดียว คุณเนื้อหอมพูดอย่างดูแคลน เหยียดหยาม เมื่อหม่ามีเองก็อยากรู้ ทำไมหม่ามีไม่ทำอะไรสักอย่างล่ะคะ ลูกสาวพูดยิ้มยิ้ม ทำอะไรจ๊ะ อะไรก็ได้ค่ะ อย่างที่หม่ามีเคยทำมาแล้ว อ๋อ หม่ามีเข้าใจแล้วจ้ะ ลูกจ๋า บอกอย่างตื่นเต้น พร้อมกับขยับกายลุกขึ้นยืน หม่ามีจะไปไหนคะ จะไปหาผ้าสักชิ้นหนึ่งที่หม่ามีซื้อไว้ แต่ยังไม่ได้เอาไปตัด หม่ามีอย่าลืมเลือกผ้าที่ราคาถูกที่สุดนะคะ เอาผ้าดีๆราคาแพงๆไปตัด เสียดายแย่ สั่งเสียมารดา จ้ะ หม่ามีว่าจะไปตัดชุดอยู่กับบ้าน เพราะยังไงยังไงพอทู่ซีใส่ไปได้ ไม่ได้ออกไปไหน คล้อยตามลูกสาว ทั้งๆที่เสื้อและกระโปรงที่หล่อนจ้างอรณีตัดนั้น หล่อนใส่ทุกชุด บางครั้งก็ใส่ซ้ำเพราะถูกใจ มีคนชมว่าสวย แบบเก๋ หลังจากเลือกผ้าได้แล้ว คุณเนื้อหอมก็ไปที่บ้านของอรณีพร้อมกับกดกริ่งเรียก เสียงกริ่งทำให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นจากของที่กำลังรื้อออก ช่วยกันแยกไว้สำหรับของที่จะนำไปทำบุญถวายพระ แจ๋ว ไปดูสิว่าใครมา ออนนิชาบอก พลางลุกไปแอบมองที่หน้าต่าง พอเห็นว่าเป็นใคร ดวงตาก็เป็นประกาย นึกว่าใคร ยายเนื้อเหม็นสายลับ หันมาบอกพี่สาวกับพี่ชาย คุณนายเนื้อหอมหรือ อรณีถามให้แน่ใจ ค่ะ สงสัยคงเห็นว่าเราไปซื้อของกันมากกว่าปกติ เลยเตรียมมาดูด้วยความอยากรู้ คงจะเป็นอย่างที่นี้ว่า อานนท์เห็นด้วยกับน้องสาว ดูเหมือนจะถือถุงผ้ามาด้วย เดี๋ยวนี้จะออกไปฟังว่าคุณนายสายลับจะมาพูดอะไรบ้าง ขณะนั้นยังไม่ทันที่ใครจะพูดอะไรต่อไป แจ๋วก็เข้ามารายงานว่า คุณนายเนื้อหอมมาค่ะ บอกว่าจะมาตัดเสื้อ เดี๋ยวเจอจัดของอยู่ข้างในนะ ฉันจะเป็นคนไปจัดหาน้ำหาท่า ออกไปรับรองแขกพิเศษ ลูกค้าคนสำคัญเอง นี้พี่ขอร้องนะจ๊ะ อรณีจัดแจงขอร้องน้องสาว ก่อนที่จะออกไปพบแขกของเธอ พี่นีอย่ากลัวเลยค่ะ นีทราบว่านี้ควรจะทำอย่างไร รีบบอกพี่สาวให้คลายกังวล พออรณีออกไปจากห้องนั้นแล้ว อรนิชาก็จัดแจงนำแก้วไปรองน้ำประปาจากก๊อก นี้ พี่ชายเลี้ยงเรียกเบาๆ อะไรคะ จะเอาน้ำประปาไปเลี้ยงแขกหรือ ค่ะ แขกพิเศษก็ต้องต้อนรับพิเศษ เสียดายที่ไม่มีใบตำแย ถ้ามีจะเอาน้ำล้างใบตำแยไปให้ดื่ม ตอบหน้าตาเฉย พี่ชายหัวเราะหึ่ๆ มองตามไปอย่างขบขัน เมื่ออนิชาก้าวเข้าไปในห้องรับแขก ก็ได้ยินเสียงพี่สาวกำลังพูดว่า ช่วงนี้ดิฉันมีงานเยอะค่ะ เย็บไม่ค่อยทัน อนิชาวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะเบื้องหน้าคุณเนื้อหอม แล้วก็ประนมมือไหว้อย่างอ่อนน้อม ทั้งยิ้มให้อย่างอ่อนหวาน น่ารัก แต่กระนั้นพี่สาวก็ยังไม่ไว้ใจเมื่อเห็นว่าอนิชาทรุดตัวลงนั่งข้างเธอ แทนที่จะกลับเข้าไปนั่งข้างใน ส่วนคุณเนื้อหอมนั้นได้รับไหว้อนิชาด้วยมาดของคุณนายเศรษฐีผู้ทรงเกียรติ พุทโธเอ๋ย ยายเนื้อเหม็น เท่าที่ฉันยกมือไหว้นั้น ฉันไหว้หลวงปู่ทวดที่จะหล่อนห้อยคออยู่ต่างหาก เด็กสาวนึกหยามย้ออยู่ในใจ เพราะคุณเนื้อหอมมาพบขณะที่อรณีกับอนิชายังอยู่ในชุดที่ออกไปข้างนอก ดังนั้นถึงแม้จะไม่ชอบหน้าอย่างไรก็ยังอดคิดไม่ได้ อยากเห็นพ่อแม่ของทั้งสองคนนี่เหลือเกิน ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ลูกสาวจึงได้หน้าตาหมดจด คนผู้ชายก็หน้าตาใช้ได้ คุณนายมาตัดเสื้อเหรอคะ ถามพี่สาวเบาๆ จ้ะ พี่นีเรียนคุณนายหรือยังคะว่าตอนเนี้ยงานล้นมือ บอกแล้ว ความจริงเสื้อที่จะตัดนี่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอก เป็นชุดอยู่บ้านแบบเรียบๆ คุณนายเนื้อหอมตอบแทน อันนี้มันขึ้นอยู่ที่เวลาค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่แบบ อะไร ไม่มีเวลาเจียดให้เลยหรือ หันไปถามอรณี ช่วงนี้ไม่มีจริงๆค่ะ ยืนยันอย่างอ่อนหวานตามมารยาท งั้นเอาผ้าทิ้งไว้ก่อนก็แล้วกัน พอมีเวลาว่างเมื่อไหร่ค่อยตัดให้ก็ได้ เพื่อกันลืมจะคอยมาเตือน พูดอย่างใจดี อรณิชายิ้มอย่างรู้เท่าทัน ทิ้งไว้นานๆเบื่อแย่ค่ะ ความจริงเสื้ออยู่บ้านแบบเรียบๆมีขายเยอะแยะไปค่ะ อรณิชาแนะนำ โอ๊ย เสื้อโหล ฉันไม่เคยใส่หรอก กรีดเสียงบอกอย่างไวตัว ดิฉันไม่ได้หมายถึงเสื้อโหลตามตลาดหรอกค่ะ อย่างนั้นเรื่องอะไรคนอย่างคุณนายจะไปใช้คะ ดิฉันหมายถึงเสื้อจากร้านที่มีชื่อต่างหาก อรณิชาชี้แจงหน้าซื่อ เสียงซื่อ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ว่าไม่ถูก เชิดหน้าพูด จากนั้นก็เรียบเคียงถาม เมื่อกี้เห็นไปซื้ออะไรกันมาพรุงพรัง ไปซื้อของทำบุญค่ะ อรณิชาตอบแทนเมื่อเห็นพี่สาวอึกอัก วันเกิดใครหรือเปล่า ทำเป็นเดา เปล่าค่ะ นึกว่าเป็นวันเกิดของคุณอรณีจะได้เตรียมหาของขวัญให้ พูดเหมือนมีน้ำใจไมตรีเสียหนักหนา ไม่ใช่วันเกิดของพี่อรณีหรอกค่ะ พี่นีจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะ หมู่นี้พวกเราฝันไม่ค่อยดีกันทุกคน แล้วก็ฝันพ้องกันด้วยค่ะ ฝันว่ายังไงล่ะ คุณนายเนื้อหอมพาซื่อถาม ตามประสาของผู้ที่ชอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องของผู้อื่น ฝันว่าหมา เออ ขอโทษค่ะ สุนัขค่ะ ตั้งสองสามตัว วิ่งจากฝั่งทางบ้านของคุณนายมา ตั้งหน้าตั้งตาเห่า ทำท่าเหมือนจะกัดพวกเรา ฝันแบบนี้ตามตำราโบราณโบราณทำนายว่าจะมีศัตรูปองร้าย หรือไม่ก็จะถูกนินทาว่าร้ายจากพวกปากสุนัข ไม่เพียงแต่พี่นีนะคะ ที่ฝัน ดิฉัน พี่นนท์ก็ฝันค่ะ เลยคิดจะไปทำบุญให้สบายใจ แล้วก็กรวดน้ำคว่ำขัน ให้คนที่มันคิดร้ายด้วย ออนิชาพูดอย่างยืดยาว ทั้งยิ้มให้กับตนเองอย่างสะใจ เมื่อสังเกตเห็นว่าสีหน้าของคุณเนื้อหอมเปลี่ยนไป เมื่อฟังเธอพูด เอ อีเด็กคนนี้มันว่าเราเป็นหมาหรือเปล่านะ แอบคิดอยู่ในใจ แต่แล้วต่อมาก็คิดค้านตัวเอง มันคงไม่ได้ว่าเราหรอก เพราะมันจะรู้ได้ยังไง ว่าเราไปบอกคุณสุมนเรื่องของพี่มันกับคุณภาวัต เอ หรือว่าคุณสุมนไปเผลอพูดอะไรกับคุณภาวัตเกี่ยวกับเรา แล้วคุณภาวัตมาเล่าให้พวกมันฟัง คุณนายเนื้อหอมคิดว้าวุ่นอยู่ในใจ ในที่สุดก็ไม่อาจทนนั่งต่อไปได้ จึงลากลับไปด้วยอารมณ์หงุดหงิด ขุ่นมัว เคืองแค้น โดยไม่อาจตอบโต้อะไรได้ เพราะหล่อนเองก็ไม่แน่ใจว่าออนิชาว่าหล่อน พอผู้เป็นแขกกลับไปแล้ว ออนิชาก็หัวเราะชอบใจ ยอดจริงๆ น้องสาวของพี่ ผู้เสียใหญ่คุณนายปากสุนัข นั่งไม่ติด รีบกลับบ้านทันที ทั้งที่ความจริงแล้วคงอยากจะเลียบเคียงถามอะไรอีก อานนท์ออกมาสมทบ พร้อมกับตบมือให้น้องสาว สงสัยคุณนายเนื้อหอมจะรู้ว่า นิว่าเขา อรณีพูดเบาๆ แล้วก็พูดกับน้องสาวว่า พี่ว่านี้พูดแรงเกินไปที่ไปเปรียบเทียบเขาเป็นหมูเป็นหมา นี้ว่ายังน้อยไปต่างหากล่ะคะ และถ้าเขารู้ดีก็คงจะรู้ว่าเราไม่ได้โง่ เรารู้ว่าเขาเป็นหมาคอยเห่าเรา ซ้ำรอบกัดข้างหลัง อนิชาพูดอย่างไม่แคร์ และก่อนที่พี่สาวจะพูดว่าอะไร เธอก็พูดต่อไปว่า พี่นีไม่ต้องกลัวเรื่องศัตรูหรอกค่ะ เพราะถึงเราจะไม่เป็นศัตรูกับเขา เขาก็เป็นศัตรูกับเราอยู่แล้ว นี่พูดถูกครับพี่นี อย่าไปสนใจกับคุณยายนั่นดีกว่า ทำให้สุขภาพจิตของเราเสีย อรณีพยักหน้ารับ พร้อมกับยิ้มน้อยๆ แล้วจับศีรษะน้องสาวโยกไปมา เรานี่มันช่างร้ายกาจจริงๆ พี่ว่านี้ร้าย แต่พี่นนท์บอกว่านี้ยอด นี้ขอเลือกอย่างพี่นนท์พูดดีกว่า พูดเสียงปนหัวเราะ รู้สึกปลอดโปร่ง สบายใจขึ้นที่ได้ตอบโต้คุณเนื้อหอม โดยที่ฝ่ายนั้นไม่อาจจะว่าอะไรเธอได้ ทางด้านคุณเนื้อหอมนั้น กลับถึงบ้านก็ปาถุงผ้าไปบนโซฟา นีน่ากำลังดูแบบเสื้ออยู่เห็นเข้า จึงจัดแจงถามอย่างข้องใจ อ้าว หม่ามี ไม่ได้ตัดเสื้อเหรอคะ ทำไมเอาผ้ากลับมา ไม่ตรงไม่ตัดมันแล้ว ทั้งๆที่มันเป็นช่างชั้นสวะ ยังทำเป็นเล่นตัว พูดอย่างแค้นเคือง มันเล่นตัวยังไงคะ นีน่ารีบซัก ท่าทางบอกความขุ่นเคือง แทนมารดา ทั้งๆที่ไม่รู้รายละเอียด มันว่าง งานล้นมือ มันไม่รับ ขนาดหมามีบอกว่า เอาผ้าทิ้งไว้ก่อนก็ได้ มันยังไม่ยอมรับเลย จองห่อง คงประหยองว่าจะได้เป็นลูกสะใภ้ของมหาเศรษฐีกระมัง เลยไม่งอลูกค้า หมามีทำไมไม่บอกมาล่ะคะ ว่าเท่าที่คนชั้นเราอุตส่าห์ลดเกียรติไปตัดเสื้อกับมันน่ะ บุญเท่าไหร่แล้ว โอ้ย หมามีไม่อยากจะไปเสวนากับมัน ยิ่งอีนางน้องสาวแล้วแล้วก็ปากคอจัดจ้านยิ่งกว่าพวกแม่ค้าปากตลาดซะอีก พูดถึงออนิชาอย่างชิงชัง เครียดแค้น ทำไมคะ มันพูดยอกย้อนแปร่งหูชอบกล แต่หมามีก็ไม่อาจที่จะตอบโต้มันได้ พร้อมกันนี้ คุณนายเนื้อหอมก็เล่ารายละเอียดให้ลูกสาวฟัง นีน่าเบิกตาโตเมื่อมารดาเล่าจบ ตายตาย มันว่าเราเป็นหมาใช่ไหมคะหมามี ถามอย่างเจ็บแค้น ก็จะมีอะไรซะอีกล่ะ หมามีละคันไม้คันมือ อยากตบมันสักฉาดสองฉาด โอ้ อย่านะคะ หมามีขา อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ หากหากยังไงก็หาเกลือไปแลกกับเกลือ ถึงจะเหมาะสมกัน นีน่าทั้งห้าม ทั้งทำท่าขยะแขยงเกลือที่กล่าวถึง จบบทที่หก